อูโยตัวนี้ ยี่ห้อ บี Joy แล้วก็อยู่ในนี้จะมีมุ้งพร้อม มุ้งพร้อมแล้วตัวนี้จะบ่ได้แกะให้เบิ่ง บ่ได้แกะให้เบิ่งพี่น้อง นี่ กล่องนม พีเจียน แม่นบอกพี่น้องบ่ฮู้เลยเด้อ นุ่มขนาดนี่จะมีน้ำมีกล่องนมน้ำยาล้างกล่องนมเยอะแยะ ที่นอน แม่น้องเบนบอกเน้นโทนที่เป็นโทนสีฟ้าฟ้าได้หน่อยนึง เนาะมันจะเย็นเย็นมันจะอ่านี่เนาะ อันนี้เป็นผ้าเช็ด ผ้าเช็ดโต เอาไว้เอาไว้เอาไว้ตุ่มลูกเวลาลูกหนาว นี่เนาะ ก็ ผ้าอ้อม ผ้าอ้อมผ้าห่อโตเนาะ เป็นผ้าบ่ฮู้แหละเขาจะว่าเป็นผ้าจั่งใดมันเขาจะบอกว่ามันซึมซับน้ำได้ไวว่าซั่นตัวนี้ ตัวนี้ โลละ สามร้อยบาท สุดสั้นสุดยาวเครื่องนุ่งแรกเกิด จะมี อันยาวหาสุดอันสั้นหาสุด ธงตีนเท่ๆเอาไว้ใส่อุ้มลูกไปไปมาๆว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็สร้างแนะนำขนาด อันนี้จะเป็นชุดเป็นเซตของมันนะพี่น้องนะ จะมี อาศัยตัวตัวนี้แล้วก็มีหมวกมีธงตีนธงมือพร้อมตัวนี้ มีอัน ใช้นี่กัน กันเปื้อนบ่ให้น้ำลายฟง <laughs> พี่น้องเอาเลย สบายดีกันเด้อเนาะบ่สุขสุขคนตอนนี้ครูคิวก็ได้ ข้ามมาอยู่ที่ฝั่งเชียงของเรียบร้อยนะพี่น้องนี่คือหน้าด่าน ซื้อปี้ละซื้อตั๋วนี่ รถอันนี้พี่น้องรถตุกๆไปกับร้อยซาวบาทเนาะเพิ่นสิพาไปส่งในตัวเมืองเชียงของเพราะว่าไปเชียงรายมันไกลพี่น้อง ก็สิได้ไปถาม ร้านต่างๆเท่าที่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นบอกมาอยู่ในคอมเมนต์เนาะต้องขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ทางต่างประเทศทางฝั่งลาวที่ช่วยแนะนำว่าครูคิวมาฮอดเชียงของปึ๊บแล้วก็บ่ต้องย้านว่าซั่นเนาะให้ไปถามที่ตลาดก็ได้ ว่าร้านใดเขาเจ้าขายเครื่องเด็กน้อยเครื่อง เด็กแรกเกิดหรือว่าแม่และเด็กจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นว่าจะมีแบบเกือบครบเลยอยู่ในร้านเดียวกันเดี๋ยวจั่งใดเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะว่าครูคิวจะซื้อไปให้แม่น้องเบนได้หมดหรือบ่ทุกสิ่งทุกอย่าง ไปเบิ่งนำกันเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตพี่น้องว่าราคามันจะเป็นจั่งใด อันนี้สีสีฟ้าใช่ไหมครับ
ฟ้า อันนี้เขียว
อันนี้สีเขียว
แล้วเดี๋ยว
กระดุม เอาแขนยาวห้าชุด
แขนสั้น
แขนสั้นก็ห้าชุด แต่สลับสีกันไปนะครับ
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวหาแป๊บ
แต่สีชมพูไม่เอา
สีส้มก็ร้อน
<laughs> อ่า สีส้ม
ส้มเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวหา
สีส้มเอาเอาเอาครับ
ลาย หาไม่เป็นไรค่ะ โอ้ย
ผ้าอ้อม สิบสองผืน ได้อยู่
นี่เหรอไอ้นี่เหมากะไว้สำหรับ
อูโยก เป้โยกเหรอ เป้โยก ครูคิวก็ได้ซื้อเครื่องผู้น้อยอยู่ห้านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ายังบ่ทันได้ครบจักหน่อยลุงเพิ่นสิพาไปโลตัส อยู่นี่เฮาหมดเงินไปอยู่ พี่น้อง หมดเงินไปอยู่ สามพัน สามพันหกร้อยห้าสิบบาท หมดไปแล้ว สามพันหกร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ออกจากโลตัสมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เข้าโลตัสได้แต่อันนี้พี่น้อง พีเจียน <laughs> กล่องนม หกร้อยบาททุกคนเนาะ หกร้อยกว่าบาท กลับบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้อง ได้เครื่องเกือบว่าครบเนาะ ไปซื้ออยู่ห้านเอื้อยเพิ่นทางนอก แล้วก็มันบ่ครบอย่างเต้านม อย่างอันขวดนมพี่น้อง แล้วก็ครูคิวถามเอื้อยเพิ่นว่า อ่า เอาอันมันนิ่มๆหน่อยนึง เพราะว่าอันแข็งหั่นเบนจามินก็บ่มัก ย้านน้องเพิ่นสิกินบ่ได้ <coughs> ขอโทษพี่น้อง กลับมาฮอดฝั่งลาวแล้วเด้อหมดทุกคน แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปหลวงน้ำทาเทื่อมารถเบิดก่อน มื้อนี้นอนอยู่ที่แขวงบ่อแก้วพี่น้องเอ้ย ก็ แบบ จั่งใดก็ต้องกราบขอขอบอกขอบใจเด้อเนาะ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนที่แนะนำ ทำอิดคิดยากอยู่ว่าเออไปจะไปซื้อจั่งใดหั้นน่ะ แต่ก็ มันมันบ่ได้ยากปานนั้นพี่น้องเนาะ อ่า คือกับพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มานี่แหละ ขอแต่มีเงินไปถามเพิ่นหั้นเพิ่นแนะนำเบิดเลย ขนาดอยู่ร้านเอื้อยเพิ่นหั้น อันใดมีเพิ่นก็หามาให้เบิด อันใดบ่มีเพิ่นก็ยังแนะนำต่ออีกว่า อ่า ควรไปซื้ออยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อนะเพิ่นบอกเบิดเลย อัน คืออย่าง เต้านมจั่งซี้นะ คือขวดนมเนาะ แล้วก็เคยมีประวัติเอ่อเคยมีประสบการณ์แล้วคือน้องเบนหั้นตอนน้อยหั้นซื้อเต้านมซื้อขวดนมมาแล้วบ่อนอันที่อันหัวนมอะนะหัวอันอยู่เต้านมอะนะคือมันแข็งน้องเบนเลยเลยบ่มักกินนมป๋องเลยกินแต่นมแม่หั้นนะแต่แม่แม่เพิ่นมีประสบการณ์เด้แม่เพิ่นก็เลยบอกว่าอยากเอาตัวมันนิ่มๆเอื้อยเพิ่นก็ยังแนะนำเลยว่าอันอยู่ร้านเรามันมีแบบของธรรมดานะเอื้อยเพิ่นว่าคันอยากได้ตัวนิ่มๆอยากได้แบบอันนั้นแท้น้องต้องเข้าไปซื้ออยู่โลตัสเด้อเพราะว่ามันเป็นอ่ายี่ห้อดีๆเด้หั้นนะเอื้อยเพิ่นก็แนะนำให้อันดีๆเนาะแต่เราก็เอาอันธรรมดาได้ก็เอาอันธรรมดาตัวใดที่จำเป็นจะต้องได้เอาอันดีให้ลูกก็คือเข้าไปซื้ออยู่ที่โลตัสและมันได้แต่เฉพาะอ่าขวดนมกับอันดูดนมนั่นซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะคือโอ้ค่อนข้างแพงเติบหกร้อยพี่น้องชุดหนึ่งหกร้อยบาทตัวนั้นเนาะก็ยังหลายอย่างอยู่ที่ยังบ่ทันได้ซื้อคือแบบสิว่าจั่งใดวะคือจะต้องได้ไปทดลองใช้กับน้องก่อนหั้นนะถ้าน้องเกิดมาแล้วถ้าเราซื้อไปเลยบางทีน้องใช้บ่ถูกอิหยังครีมอาบน้ำแป้งจั่งซี้เนาะบางทีย้านน้องแพ้เนาะเบบี้ไม้พวกนี้ก็เดี๋ยวแรกเกิดเดี๋ยวเราไปซื้ออยู่ทางลาวก่อนไปให้น้องใช้ก่อนถ้าน้องใช้ถูกก็มื้อหน้าได้กลับมาทางไทยค่อยซื้อไปอ่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือยังซื้อไปยังบ่ทันได้เทื่อแล้วก็อีกอย่างก็คือเที่ยวนี้เราหมดเงินไปเกือบ ห้าพัน บาทเกือบกลับมาลาวบ่ได้เนาะครูคิวมีเงินแต่ ห้าพัน บาทซื่อๆไปซื้อเครื่องในรอบนี้อะนะหมดไปอยู่ สี่พัน กว่าบ่ สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย นี่แหละ <laughs> พอดีข้ามกลับมาพอดีเงินเบิดเลยเนาะก็ได้สิ่งที่จำเป็นไปหลายเติบแล้วได้อูโยกเนาะอันน้องนอนกวายหั้นแล้วก็บ่อนนอนน้องก็มุ้งกวมกันแมงก็เสื้อผ้านุ่งเนาะพอประมาณก่อนสั้นห้าชุดยาวห้าชุดเนาะเอาที่จำเป็นพอซื้อได้ก่อนช่วงนี้ก็ยังอีกหมวกถุงตีนถุงมือประมาณนี้ผ้าอ้อมเนาะพี่น้องผ้าห่อโตผ้าเช็ดโตเนาะอ่ายังหลายเติบยังแพมเพิร์สแลกเกิดแม่น้องเบนบอกอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ซื้อย้านเงินหมด <laughs> ย้านกลับลาวบ่ได้เนาะยังหลายสิ่งหลายอย่างแต่ก็โอเคละส่ำนี้ไปก่อนเนาะเอาไว้หาเงินไปจักหน่อยก่อนเนาะเพราะว่าน้องก็ยังอีกสามเดือนก็สิยังอีกสองเดือนก็สิคลอดมาก็ได้เดี๋ยวกลับไปหาน้องเบนจามินก่อนคิดฮอดน้องเบนจามินแฮงเนาะจังไดก็กราบโอ้ขอบใจเด้ออีกเทื่อนึงเนาะที่แนะนำครูคิวแล้วพบกันใหม่พี่น้องสบายดี